ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนเพิ่มยอดติดตามเพจบวก เพจนะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกคนไหมนะ เต็มเลยนะ เพิ่มยอดไลค์เพิ่ม เป็น ก็ได้ผมการทิ้งไว้ใต้ดี ครับผมอ่ะใครที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่กดสมัคร ด้วยนะครับผม ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านที่ฉันไม่อัตโนมัติ มาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็ประมาณเลยนะครับผมก็ กดหมู่ครับผม งานทั้งหมดตรงนี้นะครับ บุ๊กนะครับผมอ่ะ เลยนะครับผมเพิ่มถูกใจเพจบวกติดตามเพจครับผมอ่ะ เลยนะ เลือกดูบริการตรงนี้กันได้เลยครับผม อธิบายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ให้เพื่อนมีหน้าเพจของเพื่อนการปรับครับผมวันนี้ผมใช้ในส่วน กันนะครับผม แต่งนี้ได้เลยนะครับผม เลือกปริมาณในการปั๊ม ในส่วนของ 50 แล้วกันนะครับผมอ่ะ50 ติดตามบวก ถูกใจนะครับผม22 บาทนะครับ มากเลยนะเริ่มการกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับผม กดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณ เลยนะ ก็จะเขียนอย่างนี้เลยนะครับผม ให้ทุกคนไปที่ประวัติการเลยนะครับผมสามารถเช็คสถานะการที่สั่งได้เลย นะ ส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กด ได้เลยนะครับให้เลือกเติมนะครับผมมีทั้งซองเปาเลตแล้วก็สแกน QR code นะครับผม ส่วนบริการทั้งหมด เป็นราคาต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดดูรายละเอียด กันนะครับผมนี้เลยนะ ส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่ามีปัญหาก็สามารถแจ้งตรงติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมหัวเรื่องตรงนี้ให้ติ๊กไป หัวเรื่องที่เราเจอนะครับ อย่างเช่นแจ้งปัญหาคำว่าอื่นๆนะผมนี้ ความได้เลยนะครับ ก็ได้ผมการตัดไปตอนที่ ยอดไลค์เพจของผมเริ่มขึ้นเลยละกันนะครับเพื่อไม่ ตานะ ตอนนี้ยอดติดตามกับยอด ไลค์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมนี่เลยนะ49 คนแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครอยากใช้บริการก็ได้ผมการทิ้งลิงก์ไปนี้ไว้ใต้ description ให้ละกันนะครับผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็นี่ขอตัวลาไปก่อน